สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา <coughs> แนะนำครับผมนำเสนอเกมครับผมเป็นเกมที่ออกใหม่ล่าสุดครับเป็นเกม ออนไลน์ครับเป็นแนวเกมเอาชีวิตรอดอีกหนึ่งเกมครับที่น่าสนใจครับผมชื่อเกมว่า Tomorrow ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเล่นยังไงมีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เข้ามา ครั้งแรกก็ต้องให้ใส่เป็น user name เป็น ตั้งชื่อเป็นตัวละครเราครับผมเดี๋ยวผมก็จะตั้งเป็นชื่อของผมเองครับผม ขอสักครู่นะครับผม ก็ใส่ชื่อตามที่เราต้องการได้เลยครับ แล้วก็กด <coughs> confirm ครับ พอถึงหน้านี้ ไปอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเลือกตัวละครครับมีผู้ชายกับผู้หญิงครับผม จะเป็นดังภาพก็สามารถแต่ง ตัวแต่ง ผมเลือกสีอะไรต่างๆตามใจชอบได้ครับ ก็คือผมจะกดเลือกไปเลยครับไม่ได้เลือกไม่ได้ตั้งอะไรเนี่ยครับเข้าสู่เกมกันครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ก็เข้าสู่เกมแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไป หาของกันครับก็จะมี กล่องไม้เห็นไหมครับเราก็ต้องไปเก็บโดย มีเป็นรูปมือครับก็คือว่าจะเป็นลักษณะของที่เก็บได้อันนี้คือเป็น หินครับผมหินแล้วก็เก็บใส่กล่อง เก็บใส่ตามเมนูที่ว่าช่องเหลี่ยมๆนะครับผมเราเก็บใส่ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็น หินที่ได้มานะครับผม เดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปครับกล่องตัวนี้จะมีสิ่งของให้หรือเปล่า คลิกแล้วก็ไม่มีสิ่งของนะครับผม ตรงนี้ เราก็ผ่านไปครับ ไอ้ปุ่มด้านซ้ายที่จะเป็นลักษณะการหมุนครับหมุนรอบทิศทาง ก็ จะหมุน สีเขียวก็บอกถึงเส้นทางสิ่งของที่อยู่ตรงหน้านะครับผมอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น กิ่งไม้พวกเศษไม้อะไรต่างๆครับผมแล้วก็เก็บไปครับผมสามารถ eat ก็คือกินได้ลักษณะนั้น กินเพิ่มพลังไปเนี่ยครับกดตามที่เขาบอกให้กด นะครับ กินปุ๊บก็จะหายไปเห็นไหมครับแสดงว่าอันนี้คือประทังชีวิตอยู่ครับผมเลือดจะเพิ่มขึ้นไปแล้วก็ตาม ตัวลูกศรสีเขียวไปเหมือนเช่นเดิมครับผม เนี่ยครับสีเขียวเขาจะชี้ไปทางแล้วก็ดูแผนที่ทางขวามือสามารถดูได้ครับเราจะไปทางไหนก็แล้วแต่ ว่าเราต้องการจะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปดูครับผมตามเส้นทางตามสีเขียว เนี่ยครับสีเขียวก็จะวิ่งตามไปครับพาไปหา เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะตามไปดูครับ กิ่งไม้ครับเก็บกิ่งไม้ ต้องเก็บกิ่งไม้เก็บอะไรต่างๆ ก็คือเอาไว้ สร้างบ้านอะไรต่างๆได้ครับเพราะว่าสุดท้ายเราต้องเอามาสร้างบ้านครับ เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับเอาชีวิตรอดแล้วก็ ต้องหา อาหารหา พวกสิ่งของเศษพัสดุอะไรต่างๆพวก กิ่งไม้หรืออะไรเงี้ยเพื่อมาแปรรูปเป็นการสร้างบ้านเดี๋ยวจะดูกันตามตอนตามดูกันต่อไปครับผมนี่ครับเจอแล้วครับ เจอปีศาจครับก็ฆ่าไปเลยครับ ใช้อันนี้ใช้มือต่อยกับมันครับผมสู้มันตายไปแล้วครับเรียบร้อย ลูกศรที่เป็นรูปมือก็คือให้หยิบชิ้นส่วนจาก ผีดิบครับก็จะมีโครงกระดูกก็มีเชือด พวกนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็จะเก็บไว้ นะครับเป็นลูกศรที่เป็นลูกศรมือ มือก็บอกว่าก็คือสามารถเก็บได้ถ้าเป็นลูกศรมือนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับตามไปดูกันอันนี้เป็น โซเชียลที่ว่าสามารถเชื่อมต่อกับ เพื่อนเพื่อนเล่นด้วยกันอะไรสักอย่างนั้น เนี่ยครับเดี๋ยวขอ หาสิ่งของกันครับเก็บไปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นสังเกตที่มือครับมือ เป็นรูปมือสีเขียวมุมขวาเนี่ยครับ ก็เก็บได้เลยครับผม เนี่ยครับแล้วก็ไปตามลูกศร อันนี้คือผมทดลองก่อนครับว่ามันจะ ทำยังไงใช้ประโยชน์ยังไง ก็ยังไม่เข้าใจครับว่าจะทำอย่างไรเพราะมันทำอะไรไม่ได้ครับ อันนี้ลองปุ่มนะครับผมนี่เป็นการลองปุ่ม เดี๋ยวไปดูกันครับตามสีเขียวไปสีเขียวจะนำทางไปไหน เดินตามไปครับ ครับวิ่งไปแล้วครับ เกมนี้ก็จะ ค่อนข้างบังคับง่ายกว่า Dead Door นะครับ Dead Door จะบังคับยากกว่าตัวนี้มันก็จะค่อนข้างจะเร็วครับ นี่ครับลูกศรชี้ไปแล้วครับไปเสียบสิ่งของอันนี้เป็นหญ้าครับต้นไม้ครับอีกหนึ่งต้น ก็คือเก็บครับแล้วก็เก็บตามเครื่องหมายที่บอกทำตามเครื่องหมายนะครับ สังเกต สิ่งของที่ได้มาเห็นไหมครับเรากดตามที่ทาง guideline ของเกมเขาแนะนำแล้วก็กดได้เลยครับผม มันจะทำให้เรา ไม่งงครับผมทำตาม guideline ก็จะมีสอนด้วยเบื้องต้นเหมือนกันครับผม ก็แรกๆก็ต้องคำไปก่อนครับหา ว่าจะเล่นยังไง เนี่ยครับ อันนี้เป็น อุปกรณ์ของที่เรามีอยู่ครับผม อันนี้หญ้าเห็นไหมครับ ต้นไม้ เดินไปถ้าเจอเครื่องหมาย เครื่องมือ เครื่องหมายมือเนี่ยครับ ก็สามารถเก็บได้เลยครับ กด เก็บเข้าไป เก็บสิ่งของครับ ก็คือต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราเก็บมาทั้งหมดครับผม อันนี้เป็นพื้นที่ครับผม พื้นที่ นี่แผนที่ครับที่ผมกดดูนี่เป็นแผนที่คุมทั้งหมด เดี๋ยวเราจะดูครับว่าเป็นยังไง ผมก็ไม่ ไปไม่ถูกเหมือนกัน เพราะเพิ่งเล่นเหมือนกันครับ ก็ เดี๋ยว คำทางกันไปแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะบอกเพื่อนๆครับผม ก็ขอสำรวจพื้นที่กันก่อน ก็ไปเรื่อยๆครับ เก็บ เนี่ยครับ หาไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับผม แผนที่ก็บ่งบอกก็ไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวเก็บตามครับ เก็บไปเรื่อยครับ นี่ครับ สีเขียวเก็บไป สิ่งของ เป็นพวกซากไม้ เอาไว้ทำประโยชน์ บ้านครับ เข้าไม่ได้ครับ ก็สำรวจไปก่อนครับผม ด่านแรก เนี่ยครับ level up แล้วครับผม ก็มีกิ่งไม้เห็นไหมครับ กิ่งไม้สีเขียวคือเก็บได้หมด เรากดที่มือครับผม กดที่มือก็จะเก็บไป เก็บเข้าไป เนี่ยครับ สิ่งของเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ เห็นเมนูตามเมนูที่ว่าที่เปิดให้ดูครับผม เนี่ยครับ ของที่สะสมมาเพื่อปลดล็อก เราต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆ มันเดี๋ยวก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ ยังปลดล็อกไม่ได้ครับ บางชิ้นส่วนก็จะล็อกเป็นลูกกุญแจด้านล่างเนี่ยครับผม สีแดงๆ บางอย่างใช้ได้ก็กดสามารถกดได้เลยครับ ตาม ลูกศร ชี้ครับ ตอนนี้ก็สำรวจไปครับ หาของหาอะไรไปครับ เนี่ยครับ บังคับง่ายวิ่งเร็วครับ เดี๋ยวผมจะไปตรงเส้นประตูนั้นว่ามันจะไปได้ไหมผ่านด่านได้ไหม เดี๋ยว ลองดูครับผม ปึ๊บไปแล้วครับ โหลด รอสักครู่ครับ ก็โหลดรอสักครู่ครับ เนี่ยครับมาแล้วครับ ก็คือสรุปเป็นที่เดิมนะครับว่า ตรงประตูสีฟ้าเข้าไปก็ไม่มีอะไรมันก็จะกลับมาวนที่เดิมครับ ตรงตอนแรกที่เรามาครับสิ่งของมันก็ไม่มีแล้วครับตามที่เราเก็บไป ก็เดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นครับผม ไปหาเก็บไม้เก็บอะไรต่างๆ วิ่งไปเรื่อยๆครับ อันนี้คงไม่ไปแล้วครับคงไม่มีอะไรครับผมเดี๋ยววิ่งกลับหาของ เรากลับไปหาของกันใหม่ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูตาม ลูกศรที่เขาชี้ครับผม นี่ครับต้นไม้ก็ไม่มีเลยครับลองต่อยดูครับจะทำอะไรได้ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อันนี้คือเป็นคำท้าไว้ก่อนนะครับผม ลองไปก่อนครับ เนี่ยลูกศรก็จะชี้ไปตลอดเลยผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าชี้ไปต้นไม้ ไปทำอะไรกับต้นไม้เพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะโค่นต้นไม้ไปปลูกบ้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เนี่ยครับมีต้นไม้ ก็คือเก็บของไปก่อนครับเก็บไปเรื่อยๆ อ๋อเข้าใจแล้วครับผมก็ เก็บไม้เก็บ เศษไม้ต่างๆเพื่อจะมาแปรรูปเป็น มาสร้างบ้านครับผมพื้นที่สีเขียวทั้งหมดเนี่ยครับ มันคือการ สร้างบ้านเพื่อ ของเราเองครับเนี่ยตามตารางข้างล่างเห็นไหมครับ ก็จะกด สร้างบ้านเนี่ยครับ กดไม้สร้างบ้านจำนวนไม้ที่เราหามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับเราก็ต้องไปสะสมไม้ใหม่ เนี่ยครับไม้เหลือ5ชิ้นแล้วครับผม ก็คือวางเป็นพื้นบ้านนะครับผม พื้นบ้านก็อยู่ในพื้นที่ที่ทางเกมกำหนดเนี่ยครับเป็นฉากสีเขียว อันนี้คือพื้นที่เราสามารถวางได้ เนี่ยครับสีแดงก็คือวางไม่ได้ครับต้องเป็นสีเขียว อันนี้วางไม่ได้ละเหมือนกับว่าน่าจะหมดแล้วมั้งไม้ อันนี้วางไม่ได้อันนี้เป็นประตูครับ มันเป็นพื้นที่กรอบมันเป็นสีแดงก็คงจะวางไม่ได้ครับ ก็คือต้องไปหาไม้มาเพิ่ม นี่ครับ วางได้แค่2ชิ้นครับผม พื้นที่สีเขียวนี่คือพื้นที่บริเวณบ้านทั้งหมดที่สามารถวางได้ เราต้องไปหาไม้มาเพิ่ม วางเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับมันก็จะวางไปเลย แต่สีแดงคงวางไม่ได้ครับ อันนี้ลองปุ่มก่อนนะผม อันนี้เป็นประตูครับเป็นฝ้าเป็น ผนัง วางไม่ได้ครับ เราไปหาไม้ดูครับไม้ อ๋อเจอแล้วครับต้องใช้ขวานครับ เนี่ยครับกดต้องเลือกกดเลือกขวานก่อนครับ แต่ไม่รู้จะใช้ยังไงครับเพราะยังใช้ไม่กดไม่เป็นครับกดไม่ถูก ต้องขออนุญาตลองก่อนครับลองไปเรื่อยๆ ก็สรุปก็ประมาณ เกมนี้ก็เป็นเกมเอาชีวิตอยู่รอดครับแล้วก็หา สิ่งของหาไม้หา อาหารหา เพื่อจะประทังชีวิตอยู่แล้วก็สร้างบ้านให้พ้นจาก พวก monster ครับผมก็จะเห็นอยู่หนึ่งตัวที่เราที่ได้ทำการฆ่าไปครับผม สุดท้ายก็คือต้องมาสร้างบ้านแล้วก็เอาชีวิตอยู่รอด แล้วก็ผ่าน step ต่อไปก็จะอาจจะยากขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอลองไปก่อนแล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะมานำเสนอเพื่อนๆต่อครับผมขอไป ลองก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่ออัปเดต กันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันจนจบครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ